สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย
เบรกแล้วซินด้วยไหม
ขออนุญาตยังเนี่ย
ขอขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตยังเนี่ย ขออนุญาตยังมาเกาะกระแสเขาเนี่ยขออนุญาต
อ่า เออ เคเคเค
ได้อยู่
ตอนนี้เปลี่ยนซีลกระบอก
พี่เข้าอีกพี่
ซีลมันรั่วครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวิ่ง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 แบบพี่ตูน
<laughs> วิ่งแบบพี่ตูน
เดียวเลย
เอ้า อือ
โยกโยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเอามาโกยฝั่งนี้ก็ได้
เนี่ยยกไว้วันนี้ไงเนี่ย เอ้ยใช่ป่าวะ
ได้พี่อันนี้มันเล่นได้นี่
เออเอา
อืม
เด็ดเด็ด
ไม่วิ่งลงมา
เด็ดเด็ด
นี่มันมันแน่นขนาดนี้นะ
เอ๊ะใช่แล้วนี่
อืม
เด็ดจะออกแล้ว ออกแล้ว
<laughs>
จองแล้วพี่จองแล้ว
อู้
ออกแล้ว
โอ้เรื่องเลย อันนั้นโป๊ะหมดเลยนี่ อันนี้การนอกที่เราได้เอาแล้วเนี่ย
ออกแล้ว ออกแล้ว
อือ ไม่ออกครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
มันแค่เขียว
บอก
เป็นเป็นเป็น เป็นเกียร์อะไรดิ
เอาลองไหมดิ
เฮ้ยเลย
พี่บอยลองบ้างมือว่ะ
เออ
ไอ
ไม่ก็เขาไม่ให้พี่ลองเนาะ
นี่
เอาพี่อะลองมันไอ้มันตีคนเดียวมันมันลามือแล้ว
ทิ้งนี่เลยวะ
อึ้ง โอ้
พลาดมากระเด็นโดนพี่บอยเลยเนาะ
อืม
สุดจัด
เออ
เฮ้ยใช่แล้ว
จะออกแล้วจะออกแล้ว
เอาพี่ลองดูข้างหนึ่งพี่
มันออกแล้ว
นะ
ออกแล้ว
นี่สวัสดีนะ
ก็
มีตัวเดียว
ได้พี่สวัสดี รอดูก่อน เผื่อมันมีอะไรแอบแฝง
ลูกปืนหน่อย ลูกปืนนู่นหรอ อ่ะลูกปืนล็อกเนาะ
มืออันนี้หนู
ไหน
เหมือนโบ
ถ้าถ้ามันหมุนก็หมุนได้อยู่ ล็อกดีๆ
พี่ลองวนกับงูไหม
เออ
ลองดู
ฝั่งนี้แหละ
เอาล็อกดีๆนะ นู่นน่ะล็อกนู่นน่ะล็อกแกนนู่นน่ะล็อกดีๆนะ
เท่าแก่ใหญ่สั่งแล้วครับ
ตรงนั้น
เท่าแก่บอย
ต้องเอาแบบมาก่อน
มันมัน
ถ้ามันไม่ไม่เด้งอ่ะมันได้
เตยกแกนลงเลยบ้าน
มันเล่นตัวได้แต่มันไม่กระแทก
ฮะ เอาแกนเสียบเลยก็ได้วะ นู่นไหนก็บอกแกนนั่นน่ะ
เออเกมมันสิบอ่ะ
อยู่ไปไหน ไอ้มันออกมา
ไอ้แกนุ่มมือเนี่ยเลย
ไอ้แป๊บยาวเราอยู่ไหน
แบบยาว
ฮะ แกนั่นน่ะอันเดียวกัน
เดียวกันแหละ
ทำไมเอามาใส่สักนิดหนึ่งไม่ให้มันโผล่มาทำไม
เออก็เอาแกนใส่
แกนั่นเอาไหม
นู้แกนนู้
ได้ ได้ไหม
สั้นเกิน
แกนหัก
ไอ้เอ็ม
ไม่ใช่คนละปีแกนหักเลย
<laughs> นี่ซีนครับ เขาเอิ่นซีน
ไม่ใช่
เขาเอิ่นหยัง
มันไปเรียกซีนอะไร
เขาเรียก
เรียกลูกยาง
อ๋อลูกยางเหรอ <laughs> โอ้นี่ไงราวหลังคา
ใช่
ใช้น้ำกินเนาะ
นี่ของคันนี้แหละ
ราว ราวหลังคาแล้วเนี่ย
เราไม่ได้ไปง่าย เราไม่ได้ไปง่ายหรอกไอ้
อู้มาแล้ว อู้เจอรุ่นนี้เลย
แกนนู้นนะ โอ้แกนไอ้ไอ้บันได บันไดชั้นเลอ
อะไรแกตัว
โอ้นู่นดิแป๊บมาแล้ว
เรา
ไหนลองเราหน่อยสิเหรอ
เออเนาะ
ทำไมมันดื้อใช่ไหม เป็นยังไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โอ้
ดื้อจังเลย
เจ็ดแห้งคือสีเนี่ยโอ้ อืม
โยกได้
กินบ้านเหรอต้องรองดีๆวะ ต้องเอาเอาตีนเหยียบตรงนี้ไว้ให้มันเคลื่อนมา
อืม อืม
เออมันตั้งเสียงนู่นเลย
เออไปแล้วไปแล้ว โอ้ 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 โอ้สุดยอดเลยว่ะโอ้
ใช่ แกยืนดูตั้งนานแกลองใจพวกเราไงว่า
โอ้ยแห้งดีตัวเนี่ย โอ้บ่ธรรมดาครับ
มันอยู่ที่ประแจ
เนี่ยเนาะทำเจนะ ทำได้ลองดูนะ
มันอยู่ที่ skill
อืม
ไอ้ดัดไอ้ดัดมา
โอ้แน่นครับว่ะ
เต้นมีลูกปืนอยู่ไหนเหรอ ไหนลูกปืนมันอยู่ไหน
อาซีนนี่เหรอที่เราเปลี่ยน
ฮะ เอาเสียบไว้เลยวะอันนี้มีลูกปืนเหรอ ทำไมมันเหมือนโผล่โผล่โผล่อะไรโผล่โผล่อะ นี่ลูกปืนเบียร์นี่
เอ้ย
เอ๊ะเมียยังน่าเด้อ นี่ลูกปืนมันยัดไว้
ใส่ไว้ในนั้นหน่อยพี่
นะ
ได้ไปแล้วด้วยเราอ่ะ
ใส่ไว้ในหม้อ
นี่นั่นเหรอ
เดี๋ยว
ได้ใส่มันหลุดมาข้างล่าง
ใส่กันรุดข้างล่างมาเดิม
นี่ไปนู่นนี่
ไปนั่นไหน
เออ
เข้าใส่กัน
เนี่ย
นี่นี่ไว้ในนี่
ต้องเอาไปในกล่องนั้นนะ โน่
โอ้
โอ้เอา
เอายกสินี่ยกสองคนกับผม
ว้าว
ว่า
<laughs>
เอาควรจะใส่ให้เออ
โอเค
เอา เอา
เอา
เอาพี่ยก
ดึงเอา
เอา
ได้เลยโอ้ย กาวนี่ยกสองคนอ่ะมัน
งัดเลยงัดเอองัด
โอ้
เออโอ้
คนน้อย
อืม
ตั้งไว้กำเลย
นี่เหรอไอ้นี่เหรอ
ได้
อันนี้ไม่มีเกี่ยวอะไรเลยบอก ไอ้เป็นลูกซู เลี้ยงอ่ะ เลี้ยงอะไรอ๋อลูกซู
อะไรอย่างงี้เนี่ย
ถอดรอเลย ไม่เราต้องไปถอดนะฮะ
ต่อไป
แล้วเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
เหล็ก เหล็กในนั่นน่ะเหล็กเชื่อมอ่ะเหล็กเชื่อม
จำ จำตัวไหนตัวไหนก็แค่นั้น
รับช่างแล้วไม่ต้องจับเซียนนะ
เราลองตลาดนี่มีกระตูนามา
เวลาใส่เด้อ
ใส่สองขวด
เรื่องหายไปไหน
เอ้า
ถอดได้ยัง
ถอดยังไม่ได้เลย
เอ้าทำไมถอดไม่ได้หรอมันเป็นไร
รถขับรถไปซื้อเบียร์ที่ พอดีเลย
เอาแล้วพี่มาซื้ออะไร
เออ
นี่รถผมมันลองไง
เออ
เอาเงินนะ
จันชูเลี้ยงเบียร์สักห้าขวดหน่อยสิ
ซื้อร้านไหนผม
จันชู
ตรงสนามเหรอ
เลี้ยงเบียร์สักห้าขวดหน่อยสิ
ซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่กระสังเนาะ
อืม เออร้านนั้นแหละอร่อย
ซื้ออยู่ร้านไหนก็ซื้อโลด แล้วแต่จะซื้อ
เสียบอยไม่ใส่เกงใน
<laughs>
เออ
เออน่าเกลียด อืมน่าเกลียด
ใครคั่วมา
อือ อาจจะได้แบบ
ไม่ใส่พวกนะ
สองขวดแล้ว
ฟรุดฟรุดฟรุดไปเลยนะ
อย่างไส้เลยอ่ะ
ใจโอ้ใจอยู่บ่
โอ้ยอะไรมาใส่กางเกงในนะ ว่าแมนบักแซมเลย
เจ้าตัว
พากันใส่แต่บ็อกเซอร์
ไอ้ยกไก่โกงเลยเหรอ
มักง่ายเนาะ
เราไปสู่อ่ะ
นี่เรียบร้อย
อะไรของพี่ตรงนี้แหละ
แบบยังไงเนี่ย เนี่ยเช่นจี
ไปอยู่ดิ
อีมันก็เหมือนไอ้ไอ้
เหมือนนะ
เหมือนกันหมดเลย
ไม่บางทีมันอาจจะไม่เหมือนไง
เหมือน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 หมดเลยเหมือนกันหมดเลย
ถ่ายไว้ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้อยากได้ลวดเชื่อมแล้วตีเป็น
น้อยถ่ายไปดูตัวก่อน
ถึงกิโลเถอะ
บอกว่าถ่ายรูป
ถึงกิโลเถอะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกถ่ายรูปก่อน
ไม่ไม่ได้ได้ปะเออ
เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่
นี่ครับก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
เอาเรามาปุ๊บเราก็ยัดไปอย่างนี้เลยนะ
ยัด